โอ้โห ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะน้ำอิงได้กระสุนมาใหม่ค่ะ นั่นก็คือกระสุนขนาดจุดสองสองยี่ห้อ Hornady กระสุนรุ่นนี้นะคะ เข้ามาใหม่ล่าสุดเป็นน้องใหม่ไฟแรงเลยนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้พอน้ำอิงได้รับกระสุนแล้วเนี่ยน้ำอิงก็เลยอยากทดสอบนั่นแหละ เห็นเขาบอกว่าคุณภาพเทียบเท่าระดับโลกเลยนะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าแบรนด์ระดับโลกนะคะ Hornady จุดสองสอง เนี่ยจะยิงแม่นไหม วันนี้ก็เลยได้กระสุนมาก็เลยจะมารีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะน้ำอิงก็จะมีปืนอยู่ สอง ประเภทนะคะ นั่นก็คือ สี่ห้าห้า Standard นะคะ ลำกล้อง ยี่สิบ นิ้วนะคะทุกคน น้ำอิงจะเอากล้อง Discovery ตัว วี ที อาร์ สี่ขีดสิบหก เท่า หน้าเลนส์ สี่สิบสอง มาติด ซึ่งติดเรียบร้อยแล้วนะคะ และขาที่ติดอยู่นะคะทุกคนสังเกตดูนะคะว่ามันเป็นขา ยี่สิบ เอ็ม โอ เอ นะคะ ที่สลักชื่อคำว่าน้ำอิงไว้ข้างบนนะคะ ขา ยี่สิบ เอ็ม โอ เอ นะ มันไม่ใช่ขามองลอดศูนย์คนละอย่างนะคะ มันเป็นขาที่เอาไว้ติดกล้องไว้สำหรับยิงไกลนะคะ ยิงไกลๆนะคะ ก็ควรจะใช้ขาตัวนี้นะคะอีกกระบอกหนึ่งที่ใช้นั่นก็คือ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Royal นะคะ ลำกล้องยาว สิบหก นิ้วนะคะ วันนี้น้ำอิงเอากล้อง Discovery นะคะ รุ่น วี ที สาม นะคะ มาติด อันนี้เราใช้ขาจับแบบธรรมดา เป็นขาต่ำนะคะ ส่วนอันนี้เป็นขา ยี่สิบ เอ็ม โอ เอ นะคะ ต่อไปเดี๋ยวน้ำอิงจะมาลองยิงให้ดูนะคะ ในระยะ ยี่สิบห้า เมตร เริ่มแรกน้ำอิงจะยิงกระบอก ซี แซด สี่ห้าห้า ก่อนนะคะ อิงก็จะทำการ mark นะคะ เป็น สองจุดหนึ่งสอง นะคะ แล้วก็ mark ไว้นะคะว่า ซี แซด สี่ห้าห้า ซี แซด อ่า Royal สิบหก นิ้วนะคะ อ่ะ ระยะ ยี่สิบห้า เมตรนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปติด เราไปติดเป้ากันก่อนเนาะ พร้อมแล้วนะคะทุกคน น้ำอิงจะยิง ห้า นัดนะคะ สำหรับ ซี แซด สี่ห้าห้า ตัวนี้นะคะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนปืนนะคะ แล้วใช้เป็น ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Royal สิบหก นิ้วแทนนะคะ มาเปลี่ยนเป็นน้องคนนี้แทน ห้านัดเช่น เช่นเดิมนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไป ดูเป้ากัน ปืนเคลียร์แล้วนะคะ อันนี้นะคะ สี่ห้าห้า นะคะ standard นะคะ ลำกล้อง ยี่สิบ นิ้วนะคะ เรียงกันนะคะ ส่วนอันนี้ สี่ห้าเจ็ด นะคะ ลำกล้อง สิบหก นิ้ว อ่า ต่อไปนะคะ น้ำอิงจะมายิงในระยะ ห้าสิบ เมตร เราจะมาดูกันนะคะว่ากระสุน Hornady เนี่ย กลุ่มจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ใช้ปืนกระบอกแรกก็คือ อ่า ซี แซด สี่ห้าห้า นะคะ standard นะ อ่ะ เริ่มเลย เรียบร้อยค่ะ ต่อไป เดี๋ยวเปลี่ยนปืนเป็น จากัว เอ้ย อะไร รอยัลนะคะ ขอเปลี่ยนรอยัลแป๊บหนึ่ง แล้วก็บรรจุห้านัดนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูเป้ากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะปะ ยุงกัดละ โอ้โห ทุกคนคะ กลุ่มพอๆกันเลยค่ะสำหรับ สี่ห้าห้า แล้วก็ สี่ห้าเจ็ด สิบหก นิ้วนะคะ สำหรับตัวนี้ สี่ห้าห้า ยี่สิบ นิ้ว standard นะคะ อันนี้กลุ่มก็จะได้ประมาณนี้ ห้า นัดนะคะ อันนี้น้ำอิงยิงแบบไม่ได้ปรับกล้อง ไม่ได้หมุนปรับอะไรเลยนะคะ ตั้งกล้องที่ ยี่สิบห้า เมตรตอนแรก แล้วก็ย้ายมายิง ห้าสิบ เมตร โดยไม่ได้ปรับไม่ได้หมุนนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าน้ำอิงปรับกล้องนะคะ อาจจะได้ เป๊ะๆกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย ขนาดลำกล้อง สิบหก นิ้วเนี่ย ยังยิงได้กลุ่ม เท่าๆกับลำกล้อง ยี่สิบ นิ้วเลยค่ะทุกคน นะคะ น้ำอิงจะมาลองยิงในระยะ สองร้อย เมตรนะคะ กับปืนตัวแรกที่น้ำอิงจะใช้ยิงนั่นก็คือ สี่ห้าเจ็ด Royal สิบหก นิ้วนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ห้า นัดนะคะ เรียบร้อย ห้า นัดค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนปืนไปใช้ ซี แซด สี่ห้าห้า นะคะ Standard กัน น้ำอิงเปลี่ยนปืนมาใช้ สี่ห้าห้า เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะยิง ห้า นัดเหมือนเดิม เป้าซ้ายนะคะ ระยะ สองร้อย เมตร โอ้ แสงไม่มีแล้วนะคะ มันเป็นอะไรที่ยากมาก อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูเป้ากันนะคะ <laughs> อันนี้คือเป้าระยะ สองร้อย เมตรนะคะ มาดูเป้าซ้ายมือเป้าแรก สี่ห้าห้า Standard นะคะ ลำกล้องยาว ยี่สิบ นิ้ว ทุกคนคะ สังเกตดู ห้า นัดที่น้ำอิงยิงไปนะคะ กลุ่มมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สองร้อย เมตร กลุ่มประมาณกี่นิ้วอ่ะ เนี่ยมันอยู่ประมาณเนี้ยอะ <laughs> ฝ่ามือน้ำอิงพอดีนะคะ ส่วน สี่ห้าเจ็ด Royal สิบหก นิ้วลำกล้องนะคะ เหลือเชื่อมากเลยอะทุกคน กลุ่มแบบ ประมาณเนี้ย อ่ะทุกคนด้วยความที่เวลาเนี้ย ตอนนี้เวลากี่โมงอะคะ ประมาณหกโมงยี่สิบอะค่ะ แสงมันก็ค่อนข้างน้อยนะคะ มันเลยทำให้การยิงของเรามันค่อนข้างลำบาก กลุ่มเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันระยะ สองร้อย เมตรเนาะ ถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะ อยากลองยิงดูนะคะ อยากทดสอบกระสุนนะคะ อ่า Hornady นะคะ จุดสองสองนะคะ ไปหามาใช้กันนะคะ ลองดูเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ยุงเยอะเหลือเกินค่ะ ไม่ไหวละ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ